นะหลายคนปลูกไปแล้วเริ่มแห้งเหี่ยวไปครับแต่จริงมันมีเคล็ดลับอยู่
ความลับมันอยู่ที่นมครับผมไม่ว่าจะเป็นนมสดพาสเจอร์ไรซ์หรือว่านมโรงเรียนนะ UHT ที่มันใกล้หมดอายุนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูผลงานนะครับว่ามันสวยงามยังไง
เห็นไหมครับก็เลยถามว่าพี่ออดทำยังไง <laughs> ได้แนะนำเคล็ดลับมานะครับดูครับนี่ โอ้โห ตอนแรกๆนี่ได้มาเลี้ยงเล็กๆใช่ไหมครับ
แค่คืบเดียวครับตอนนี้เกือบ3 เมตรแล้วครับ
โอ้โห
สวยงามมาก
ใครอยากปลูกได้แบบนี้นะครับ ตามมาดูกัน
ได้มาแรกๆนะครับเอามาจุ่มนมเลยนะครับ ขั้นตอนการจุ่มก็คือน้ำประมาณ1กะละมังครับนมสัก1กล่องหรือว่า1ขวดนะครับผสมกันไปเลยครับผมนี่นะฮะน้ำนม
ครับ
แล้วเราก็เอาเคราฤาษีมาแช่นะครับ แช่ไปเลยครับไม่ต้องกลัวน้องจมน้ำตายครับ
มาแช่เลยแล้วขอมาเลย
ประมาณ 2-3 นาทีครับให้มันชุ่มนะฮะ
แค่3 นาทีแหละครับ
ครับผมแช่ให้มันได้ดูดน้ำให้ชุ่มนะครับเดือนละครั้งก็ถือว่าโอเคแล้วครับอันนี้เป็นทิวเลนเซียนะครับสับปะรดสีนี่ดอกเอื้องมีเครานะครับเอื้
แช่ได้
องเคราครับไม่ต้องกลัวตายครับ นี่คือสารอาหารอย่างดี
ที่พี่ออดรู้นี่เพราะว่าทำฟาร์มนมมาก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมนมมีประโยชน์มากนะครับถ้ามันไม่สวยนะครับเราก็เลี้ยงด้วยน้ำนมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะสวยงามเหมือนที่พาไปดูเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามันได้อากาศนะครับอากาศที่โฟลว์แล้วก็ได้บำรุงด้วยน้ำนมเดี๋ยวมันก็จะสวยงามแล้วก็ยืดยาวชอบแดดครับชอบแดดชอบอากาศถ่ายเทแต่ว่าต้องมีความชื้นนะครับขาดน้ำมากก็ไม่ได้ครับ
โอ้โห ครับใต้ร่มไม้นี่สวยเลยนะครับ
ใช่ครับผมใต้ร่มไม้อากาศถ่ายเทลมพัดปลิวอย่างเงี้ยครับน้องจะชอบมาก ให้มีอากาศถ่ายเทฮะ ให้มันไม่ให้มันติดกันมากเพราะมันเดี๋ยวถ้าขาดออกซิเจนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะมันจะดำๆนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็สามารถคลี่ออกนะครับแล้วก็ให้น้องได้หายใจนะครับ แล้วก็เราก็ที่สำคัญเราเอามาบำรุงด้วยน้ำนมเดี๋ยวน้องก็จะสวยงามยืดยาวอ้วนท้วนสมบูรณ์นะฮะ
อ๋อ เนี่ยถ้าไม่มาเห็นกับตานี่ไม่เชื่อเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โห โอเคขอบคุณมากมากครับและอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าใครไม่อยากจุ่มแบบนี้มีปริมาณเคราฤาษีน้อยๆนะใช้ฟอกกี้เติมนมลงไปครับปริมาณนี้กะเอาได้เลยนะครับนมนี่ของดีเลยไม่ต้องกลัวว่าจะตายนะฮะ พ่นไปให้ชุ่มนะครับให้ชุ่มๆให้ทั่วๆเลยนะครับเปียกไปเลยนะครับ ไอ้ที่ไม่สวยเนี่ยก็พ่นไปเลย เดี๋ยวน้องจะฟื้นคืนเองครับเคล็ดลับดีๆนะครับคนที่เลี้ยงเคราฤาษีแล้วไม่เคยสวยปลูกไม่เคยรอด ใช้นมนะครับ2วิธีจุ่มในกระมังแล้วก็ใส่ฟอกกี้ฉีดพ่นนะครับแค่นี้เดี๋ยวก็สวยเองครับคุณผู้ชมครับ